โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเป็นกิลของน้องชงนะครับผมน้องโอตานั่นเองนะครับผม หรือว่าเขาเรียกว่า อะไรนะ Chongyun หรือว่า Chongyun นะครับผมโอเคนะครับผมซึ่งน้อง Chongyun นะครับผมเป็นตัวธาตุน้ำแข็งเนาะดาบใหญ่นะครับผม นี่เลยนะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับผม ในตัวของน้องนะครับว่า เหมาะสมเป็นตัวไหนบ้างนะครับผมจริงๆตัวน้องเนี่ย ถ้าจะเล่นเป็น main DPS ก็ได้นะแล้วก็จะเล่นเป็น DPS Support ก็ได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น4ดาวเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกับน้องโอตะกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานการเติบโตของน้อง Chongyun กันก่อนนะครับผมจริงๆน้อง Chongyun เนี่ยเติบโตนะครับผมคือจริงๆอ่ะเติบโตทางด้านการโจมตีนะก็คือจริงๆเป็นสายเมนก็ได้นะแต่ว่าขึ้นอยู่กับคนเล่นนะครับผมว่าจะเล่นแบบไหนนะครับผมส่วน อาวุธที่ใส่นะครับผมก็จะเลือกเป็นทางด้านโจมตีเนาะอันนี้ของพี่เลือกเป็นทางด้านโจมตีนะครับจริงๆพี่เล่นเป็น DPS Support นะครับไม่ใช่ Main DPS เนาะ อาวุธที่เหมาะสมของน้องชงนะครับผมก็จะมีทางด้านความแรงคินะครับผมดาบแดงนะ มันชื่ออะไรวะแล้วก็ดาบ BP ก็ได้นะ ครับผมปวดตาคีนะครับแล้วแต่คนที่จะเล่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู Artifact กันดีกว่านะครับผม Artifact เนี่ยพี่จะใส่เป็นด้านทางด้าน เขาเรียก Gladiator 2นะครับผมแล้วก็โบนัสน้ำแข็ง2นะครับอันนี้ก็คือจะออกมาแค่ skill อย่างเดียวนะครับผมไม่มีบทบาทใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือไม่ได้ตี นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงพรสวรรค์กันก่อนถึงกลุ่มดาวแล้วกันเนาะ พรสวรรค์เนี่ยจริงๆตัวนี้นะครับผมเหมาะ มากนะครับสำหรับ combo ละลายเนาะ combo ละลายเนี่ยถ้าเล่นกับดีลุกเนี่ยจะดีมากนะครับผมโคตรดีเลยนะครับก็คือ skill E เนาะก็จะเป็น skill ที่2นะครับผม skill แรกแหละไม่ใช่ skill ที่2ดิ แล้วก็ ค่าพื้นฐานเนี่ย พี่บอกเลยว่าค่อนข้างแรงนะครับตอนที่มันฟันจังหวะแรกเนาะ เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่าจังหวะแรกที่ฟันลงไปแบบ คือแรงมากเลยนะ จังหวะนี้นะครับผมแรงมากนะครับแล้วก็ดาบของเราเนี่ยเห็นไหมจะมีออร่าน้ำแข็งด้วยเวลาฟันไปเนี่ยอยู่ใน รอบนี้ก็คือจะมีน้ำแข็งตลอดเวลานะครับผม ส่วน ulti เนี่ย ก็จะเป็นดาบ3เล่มนะครับ3เล่มใหญ่พุ่งลงมานะครับผมโอ้โหโคตรเท่นะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ย กะว่าจะมารีวิวตัวนี้ก่อนนะครับพอดีว่าได้อัลเบโดมานะครับก็เลยมา ลองตัวนี้ก่อนนะครับผม <laughs> รอก่อนละกันอะไรประมาณเนี้ยเอาอัลเบโดก่อนอัลเบโดกำลังมานะครับผมแต่ตอนนี้ ในสายน้ำแข็งตอนนี้นะครับผมที่มาแรงที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นกั้นอยู่นะครับผม กั้นอยู่ตอนนี้ก็ ค่อนข้างแบบแรงมากๆนะครับผมคือไม่ได้แรงธรรมดาคือโกงสัตว์เลยนะ
Exorcism uses thaumaturgy and martial arts to conquer evil.
คือใครที่ ชอบนะครับผม นี่บอกเลยว่าสุดยอดเลยนะครับ
There are other means to the same end, but they are not the true way.
ผม เอ้ย พูดมากว่ะ <laughs> ขัดจังหวะเหลือเกินโอเคเดี๋ยวเราจะไปทดสอบมอนกันดูนะครับผมคือจริงๆตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำมา เป็นพวกสายคลีนะครับผมก็คือดูนะครับผมนี่ อัตราคลีแค่ 4% เองนะคือน้อยมากนะครับผมแล้วก็ความแรงที่100นะครับผม เรื่องความปกติเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวพี่เอามา combo กับ ดีลุกแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าไป โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา test กันเลยดีกว่านะครับผมกับตัวดีนะครับผม เราจะเล่น combo กับดีลุกแค่2ตัวเท่านั้นนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเล่นละลาย มา ฉงลงก่อนเลย โอเคครับผม 3,900 เนาะก็ไม่ได้แรงมากนะครับผมโอเค นี่เห็นไหมตีน้ำแข็งด้วยนะ อุ้ยดูจังเลย โอเคเกาะแตกแล้วครับผม ตีอีกรอบนึงเห็นไหม ตี2ตี ดูดิ อันตีก็จะประมาณ คือ อ๋อยังไม่ติดไฟ วิโดน ตีอีกรอบนึงนี่ให้ติด โอเคแล้วเราก็ ตบ เห็นไหมละลาย 15,000 เลยนะ แรงอยู่นะ อ่ะมาชงบ้าง อ๋อละลาย ก็คือ เทคนิคเนี้ย คือเล่นได้หมดนะ คนอื่นเขาจะบอกว่าแบบดีลุกมันจะติดน้ำแข็งพี่มันมีข้อเสียจริงๆอ่ะมันดีมากเลยนะครับผมดีมากสำหรับคนที่ชอบเล่นสลับตัวนะ คือน้องชงเนี่ย skill ธรรมดาเนี่ย ก็ดับก็เป็นน้ำแข็งแล้วอะ เนี่ย ติดน้ำแข็งแล้วอะ ตีหนึ่งสองไฟหนึ่งตีหนึ่งตีสองแล้วก็ไฟ หนึ่ง สองแล้วก็ไฟ คือน้ำแข็ง นะครับผมเราก็ขั้นด้วยไฟน้ำแข็งไฟน้ำแข็ง คือมันละลายรัวๆเลยนะ คือดีมากอะ่ะ ส่วน กลุ่มดาวนะครับผมกลุ่มดาว สำหรับคนที่มี เงิน <laughs> ต้องใช้คำนี้ดีกว่าคนที่มีเงินนะครับผมคนที่มีเงินเติมเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มดาวแรกกันก่อนดีกว่านะครับผม ครั้งสุดท้ายของการโจมตีปกติจะทำการปล่อยมีดน้ำแข็งก็คือ C1 เนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าเราตี ใช่ไหมตีธรรมดาเนี่ย มันจะมีมีดน้ำแข็งลงมานะครับผมเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเหมือน skill เดี๋ยวอธิบายให้ดูดีกว่านะครับผม ก็มันจะเป็น skill E อย่างนี้แหละครับผมแล้วช่วงจังหวะสุดท้ายอ่ะ มันจะมีดาบน้ำแข็งตกลงมาตอนที่เราฟันนะครับผม คือมันจะ น่าจะติดน้ำแข็งนะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับเพราะ <laughs> ไม่ได้ปลดนะ น่าจะใช่นะครับผม อันนี้เป็นข้อมูลจากการเล่นโดยเฉพาะเลยนะครับไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะ โอเคครับผมไปกลุ่มดาวที่2กันนะครับผมช่วงเวลา cooldown เมื่อใช้ skill ธาตุอ๋อโอเคอันนี้จะลดลงนะครับแค่ skill cooldown ลดลงนะครับผม อันนี้ก็จะบวกเลเวลนะครับผม C3 จะบวกเลเวลนะครับ C4 อันนี้มีคนแนะนำมาเยอะมากนะครับว่าให้เปิดนะครับแนะนำให้เปิดนะเมื่อน้อง Chongyun เนี่ยโจมตี ถูกศัตรูนะครับที่ได้รับผลกระทบจากธาตุก็คือมีทั้ง skill แรกนะครับ skill E นะครับแล้วก็ skill Q นะครับผมทั้ง2 skill เลยนะครับจะได้รับการฟื้นฟูพลังธาตุหน่วย1หน่วยนะครับผมก็ เยอะไหมหรอ ก็กลางๆนะไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าพลังงานธาตุของน้อง Chongyun เนี่ยรู้สึกจะ60นะครับผม60เลยนะ ต่อไป C5 นะครับผมไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวขอดูก่อน จำไม่ได้ เราจำไม่ได้เราแบบ list สดเลยนะครับผม อ๋อ40นะครับผมโอ้ยน้อยมากโทษทีนะครับผม <laughs> จำไม่ได้ โอเคไม่ได้เล่นนานนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเพิ่มเป็น ulti นะครับผมนี่เพิ่ม skill เป็น ulti เนาะ C5 นะครับผมโอเค C6 เนี่ยทุกคนเนี่ย ถ้ามี C6 พี่คิดว่าน่าจะดีอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยคือน้อง Chongyun เนี่ย จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่มีเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตต่ำกว่าน้องฉง สมมุติว่าเลือดเรา 100% ถ้าเราตีปุ๊บเนี่ยทีนึงเนี่ยตีครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเพิ่ม นะมันจะเพิ่ม damage ขึ้น 15% นะครับผมคือ โอ้โห โหดเลยนะ <laughs> โหดเลยนะ 15% จากถ้า 2,000 นี้ก็เยอะอยู่อ่ะ <laughs> ก็เยอะอยู่นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ น่าจะแค่นี้ละมั้ง โอเคนะครับผม ครบถ้วน สำหรับคนที่ชอบเล่นสลับตัวนะครับก็แนะนำนะครับ ให้ใช้ Artifact ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะดีมากนะครับผมแต่ถ้า ไม่มีจริงๆก็ให้ใส่เป็น Gladiator 4 ชิ้นก็ได้นะครับผมถ้าไม่มีจริงๆนะ แต่ถ้าหาได้อยู่แล้วแหละนะครับผมสำหรับคนที่เล่นแบบน้องฉงเป็นตัวหลักเลยเป็นตัวเมนนะครับแนะนำนะครับผมให้ใส่4เลยนะครับผมใส่4เลยจะดีมากนะครับ จะดีมากนะครับผม โอเคนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมใครที่ชอบนะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์มากๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวฟิตนะครับผมนี่เลยนะครับผมฟิตเนี่ย มีคนรีวิวเยอะแล้วนะครับผมแต่ตัวนี้อยากรีวิวจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างแรกคือ C6 นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้ะ